เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยมา ยิงแล้ว
เฮ้ยมันมาทางด้านบนด้วยนะดูให้ดี
เฮ้ยยี่กูลงมาข้างล่างมันเกี่ยวเนี่ย
ตรงกลางไม่มีมา
ตกลงล่างเลยเหี้ย
ตรงกลางไม่มีมาครับ
ด้านบนไหนวะ
ข้างบนแม่งจุกยากเนี่ยเหรอเฮ้ย
เบสระวังนะเบสระวังนะ เบสระวัง
เสียงจากฝั่งนู้น
ไหนอ่ะผมเจ็บวะเนี่ย มองไม่เห็นเลยวะ
ตรงกลางยังไม่มา
ไม่เห็นเลย
ไม่มีคนบุกขวากลางสะพาน สะพาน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 
มาแล้วค่ะมา
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
มีคนมาใกล้แล้วน้อง
อุ้ย
เฮ้ยเบสระวังระวังระวัง
มองไม่เห็นเลยวะ
เทเซอร์ยาวไปที่
มองไม่เห็นหรอ
ผมมองไม่อะไรไม่เห็น
มาไม่เห็น
หน้าบ้าน
เลือดเสีย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบสถอยมาก่อนถอยมาก่อน
มาแล้วนนท์คิดตัวหนึ่ง
ครับ
เบสถอยออกมาก่อน
ช่วยหน่อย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 ก๊อตก๊อตยิงช่วยกูหน่อยก๊อต
เดี๋ยวเราจะยิงเล่น
มาแล้ว
น้องน้องน้องป่านอยู่งี้ไหมนะ พี่จะไป
พี่อนนท์ก็
กูแตก
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นสกายสกายใจเย็น
ตรง
ไม่หนูไม่โดนอะไรหนูให้กำลังใจอุ้ยโดนยิงแล้วโดน
ขวาขวา โดน
แตก
ยิงแล้วโดน
นั้นหนึ่งขวาโดนนั้นหนึ่งขวา
ว่ะ
ยิงแล้ว
โดนนั้นหนึ่ง
ไอ้พุ่มไม้
ผมแตกว่ะ
พุ่มไม้พุ่มไม้น้องน้อง พุ่มไม้
ไม่ไหวอ่ะ
พุ่มไม้น้องน้องอยู่ในพุ่มไม้เลย
นั้นหนึ่ง
เข้าแผนมาแล้ว
โอ้โดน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่สกายสุด
เดี๋ยวครับ
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
มาแล้ว
ผู้ตายไวอย่างเลย
มาแล้ว
ซ้ายตายซ้ายตาย
เบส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 ลงไปเบสขึ้นไปห้องสกายห้องส
กระจายกำลังอ้อมกระจาย
ขวา
กายทางนู้น
กำลังเรา
ตายหนึ่งขวาตายอีกหนึ่งเป็นสองแล้วเก็บสองเก็บสอง
น้องป่านมาแล้วของ น้องเบสขวาขวาขวา
ประสบอานนท์หนึ่งประสบอานนท์หนึ่งกำลังเดินมา ประสบกูวิ่งวิ่งไปหน้าบ้าน
อุ้ยไอ้เหี้ยถังระเบิดใส่กู
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
โดนหนึ่งซ้ายโดนหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยโอ้ยตาย
คือผมตายแล้วรอใช่ไหมทีเนี้ย
รอ
ตายแล้วรอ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 
มาข้างหน้า
ตายตายสามตายสามตายสาม
เอาว่ะเอาว่ะ
ตายสี่ตายสี่ตายสี่
เย็นใจเย็น
เอาว่ะ
แพ้ก่อนมาโชว์
กันด่วนกันที่เขาด่วน เอาแบก
เฮ้ยตายห้าไอ้เหี้ย
เอามึงเก็บหมดเลยปะเนี่ย
สองสี่เอาดิ
ห้าตัวห้าตัวห้าตัวเหลืออีกบ้างเหลืออีกบ้าง
ไอ้ โหยก็เก่ง
ที่มองเห็นไหมเนี่ยวะมองไม่เห็นเลย
เทพที่หายเลย
ตัวอยู่นะ
เดี๋ยว
บอกเลยชาร์จฝั่ง
สว่างสว่างเอายิงได้อยู่นะ
ออกนะออกนะออกนะ
ใช้ผ้าพันแผลได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใช้
หมดยัง
ใช้ได้แค่
ไม่รู้หมดยัง วิ่งหาอยู่เอ้ยเราวิ่งหาเขาได้ปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมด
หมด
เอาเว้ยเก็บห้าเว้ย
ก็ที่
ที่ก๊อตเก็บ5 MVP ที่ฝ่าย
มาแล้ว
ทำไงต่อ
ยอดเลยว่ะ
ไอ้ก๊อตเก็บ5ไอเวน
อยู่เซิร์ฟไหน
โอ้ยเหี้ยค่าความเร็วกูเพียบเลย
มี7คนไอ้ก๊อตเก็บไป5มึงคิดดูอ่ะ
โอ้ชิบหาย
ที่กูเก็บคนเดียวเอง
ตัวโปรไว้ด้วยไอ้สัตว์อย่าไม่เชื่อ
เอออัดเตรียมลงเลยเตรียมลง
อัดคลิปไว้อัดคลิปไว้ทุกคนอัดคลิปไว้
ว่า ไปไหน
กดเกิดกด